สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง ในวันนี้เราจะเรียนเรื่อง การคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น ไปดูกันเลยค่ะ การคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นเนี่ย โดยมีทฤษฎีบทที่ 7 ว่า ถ้าเริ่มฝากเงินต้น P บาท ได้รับอัตราดอกเบี้ย I เปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี ปีละครั้งหรือปีละ1ครั้งนั่นเอง แล้วเมื่อสิ้นปีที่ n จะได้เงินรวมคือ P ทั้งหมด คูณกับ 1 บวก R ทั้งหมดยกกำลัง n บาท เมื่อ R เนี่ยจะเท่ากับ I ส่วน 100 มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างเขาบอกว่าธนาคารแห่งหนึ่ง กำหนดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นเป็นรายปี จงหาว่า ข้อที่ 1.1 ถ้าฝากเงิน 30,000 บาท โดยไม่มีการถอนเงิน และจำนวนเงินฝากในบัญชีเมื่อสิ้นปีที่ 5 เป็นเท่าใดและดอกเบี้ยทั้งหมด ที่ได้รับเป็นเท่าใด อันดับแรก เขาให้อะไรมา เขาให้ค่า เงินเขาให้เงินต้นมา เงินต้นของเราคือ P เท่ากับ 30,000 แล้วเขาให้ N มาก็คือเมื่อสิ้นสุดปีที่ 5 N ก็เท่ากับ 5 จากนั้นเขาบอก กำหนดดอกเบี้ยมาให้ก็คือ R นั่นเองและ R เท่ากับ 0.5 ส่วน 100 0.5 ส่วน 100 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือเอา 0.5 หาร 100 จะได้เท่ากับ 0.005 ดังนั้นนำสูตร หรือทฤษฎีบทที่เขาให้มาก็คือตัวตรงนี้ มาแทนค่าได้เลยจะได้เป็น P ของเราคือ 30,000 1 บวกกับ 0.005 ทั้งหมดยกกำลัง 5 จะได้ประมาณเท่าไหร่เนาะจะได้เท่ากับ 30,000 ใช่ไหม ในวงเล็บก็นำมาบวกกันได้เป็น 1.005 ทั้งหมดยกกำลัง 5 ฉันจะได้เท่ากับอะไร นำ 1.005 ไปยกกำลัง 5 ก่อนได้เท่าไหร่ จากนั้นนำมาคูณ 30,000 ของครูจะได้อยู่ที่ประมาณ ต้องใส่เป็นค่าประมาณเนาะ 30,757.54 บาท ครูขอเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ จากนั้นเขาถามว่า ดอกเบี้ยทั้งหมดที่ได้เป็นเท่าไหร่ ถ้าเราอยากรู้เราก็เอาเงิน จำนวนเงินฝากในเมื่อสิ้นปีที่ 5 เนี่ยมาตั้งลบด้วย 30,000 ก็คือเงินต้น ได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นก็คือดอกเบี้ย ดอกเบี้ยทั้งหมด ดอกเบี้ย ทั้งหมด ที่ได้รับ เท่ากับ 30,757.54 ลบด้วย 30,000 จะเท่ากับ 757.54 บาท นั่นเอง ข้อนี้ก็เสร็จไปแล้ว มาดูข้อต่อไปเขาบอกว่า ถ้าต้องการให้มีเงินในบัญชีเมื่อปีที่ 9 เป็นจำนวน 100,000 บาท แล้วต้องฝากเงินอย่างน้อย เท่าใด เอาแล้ว เพราะฉะนั้น ข้อนี้ที่เขาให้มาก็คือ เมื่อปีที่ 9 ก็คือ n เท่ากับ 9 r เท่ากับ 0.5 หาร 100 เท่ากับ 0.005 และเงินรวม เมื่อสิ้นปีที่ 9 เท่ากับ 100,000 100,000 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาต้องการหาเงินต้นนั่นเอง เรานำไปแทนในสูตรเลย อันนี้ 100,000 บาท นำไปแทนในสูตรเนาะ P เราไม่รู้ก็เขียนไว้ 1 บวก 0.005 ทั้งหมดยกกำลัง 5 เท่ากับ 100,000 เพราะฉะนั้นค่า P ของเราจะเท่ากับ จากที่เรา เอ้า ตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรคะ ต้องเป็นเลข 9 นะคะ เมื่อปีที่ 9 เราก็ย้าย 1 บวก 0.005 ไปหาร แต่ถ้าเรานำไปหารเนาะ เรานำมาใช้วิธีการที่ตีลบ ทำให้เลขยกกำลังติดลบไปซะ เปลี่ยนจากหารไปเป็นคูณจะได้เป็น 1.005 ทั้งหมดยกกำลัง 9 เพราะฉะนั้นครูจะนำมา 100,000 มาคูณกับ 1.005 ทั้งหมดยกกำลัง 9 เพราะฉะนั้นค่า 1.005 ยกกำลัง 9 เนี่ยมันค่อนข้างมาก นักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขในการคิดช่วยก็ได้นะคะ จากนั้นครูจะได้ค่าประมาณเป็น 95,610.47 นั่นเอง ดังนั้นจะได้ว่าถ้าต้องการให้เงิน เขียนตามโจทย์เลย ในบัญชี เมื่อสิ้นปีที่ 9 เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท แล้วต้องฝากเงินอย่างน้อย 95,610.47 บาท เสร็จแล้วข้อนี้ มาดูอีกหนึ่งข้อสุดท้ายคือข้อที่ 2 เขาบอกว่า ปีดีฝากเงิน 100,000 บาท กับธนาคารแห่งหนึ่งที่คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี เป็นเวลา 10 ปี โดยที่ไม่มีการฝากและถอนเงินในระหว่างนี้ เมื่อครบ 10 ปีพบว่ามีเงินรวม 114,662.21 บาท จงหาอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกำหนดสำหรับเงินฝากนี้ เอาละ โจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง โจทย์เขาให้เงินต้นคือ 100,000 บาท ให้จำนวนปีเมื่อสิ้นปีที่ 10 ใช่ไหม และเมื่อเงินรวมเมื่อสิ้นปีที่ 10 เท่ากับ เขียนคำตรงนี้นะข้างล่างนะคะ 114,662.21 บาท ดังนั้นเราก็จะได้เป็น เขียนแทนในสูตรเลย 100,000 คูณกับ 1 บวก r r เรายังไม่รู้ทั้งหมดยกกำลัง 10 เท่ากับ 114,662.21 เราก็ย้าย 100,000 จากที่มันคูณอยู่ตรงฝั่งนี้ย้ายไปหารอีกฝั่งหนึ่ง จะได้เป็น 114,662.21 หารด้วย 100,000 จะเท่ากับเท่าไหร่เนาะ เท่ากับ 1.1046221 นั่นเอง จากนั้นเราจะย้ายเลขยกกำลังไป จะได้เป็น 1 บวก r เท่ากับ 1.1046221 ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน 10 นั่นเอง จากนั้น 1 บวก r จะมีค่าเท่ากับ 1.009 9 9 9 9 9 7 7 แล้วจากนั้น 1 มันบวกอยู่ฝั่งนี้เราก็ย้ายไปลบกับ 1 ก็จะเหลืออยู่ เราใช้ค่าประมาณเลยนะคะลูก เราจะตัดทอนให้เหลือแค่ทศนิยม 2 ตำแหน่งจะได้เป็น 0.01 เพราะฉะนั้นค่า I ของเรานั้น นั่นคือ I เนี่ยจะประมาณได้เท่ากับ 1 นั่นเอง ก็คือเราเอาไปคูณ 100 อีกนะคะ เพราะว่า R ของเรา มีสูตรอยู่ว่า R เท่ากับ I ส่วน 100 ถ้าเราต้องการทราบค่า I ก็เอาไปคูณ 100 เนาะ ดังนั้น อัตราดอกเบี้ย ที่ธนาคารกำหนดสำหรับเงินฝากนี้ ประมาณ 1% เสร็จแล้วข้อนี้ เอาล่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองไปทบทวนไปฝึกทำคือแบบฝึกหัดที่ 1.4 ครูจะแนบลิ้งก์ไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ หรือใต้คลิปนั่นเองสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย